ชิกกี้ชิกลงทุนแฟรนไชส์เริ่มต้นเพียง สี่หมื่นห้าพัน บาท การคืนทุนเพียงแค่ สี่ถึงหก เดือน กำไรขั้นต้นอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สวัสดีค่ะ โบพิญญาภาวิวัฒนาศักดิ์นะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์แฟรนไชส์ชิกกี้ชิกค่ะ ชิกกี้ชิกเป็นแฟรนไชส์ไก่ทอดของคนไทยที่มีวิสัยทัศน์ต้องการจะสร้างอาชีพให้กับคนไทยทุกคน ผ่านการลงทุนที่คุ้มค่า ผลตอบแทนที่รวดเร็ว และสามารถจะส่งมอบอาหารที่มีคุณภาพดีให้กับคนไทยทั่วประเทศได้ค่ะ ปัจจุบันเรามีกว่า สองร้อยยี่สิบ สาขาทั่วประเทศนะคะ ที่เราได้รับความไว้วางใจจากผู้ลงทุนทั่วประเทศ เพราะเรามีสินค้าที่มีมาตรฐานและรสชาติอร่อยผลิตจากโรงงานที่มาตรฐานส่งออกค่ะ และเรายังมีโมเดลธุรกิจที่ตอบโจทย์การลงทุนน้อยคืนทุนไว เรียกได้ว่าวันนี้ถ้าไม่เคยทำธุรกิจมาก่อน หรือว่าอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจอาหาร แต่ทำอาหารไม่เก่งนะคะ ทักเข้ามาที่ชิกกี้ชิกสามารถจะเปิดธุรกิจได้ไม่ยากเลยค่ะ เพราะชิกกี้ชิกเป็นสินค้าสำเร็จรูปมาตรฐานส่งออก ได้รับการรับรอง จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี แล้วก็ฮาลาลด้วยค่ะ ของเรานะคะ อร่อยแน่นอน เรียกได้ว่าปรุงรสปรุงสุกมาจากโรงงานเรียบร้อย ทอดง่ายมากนะคะ สินค้าไม่ต้องปรุงเพิ่ม สามารถมาถึงที่ร้านเนี่ยแกะเททอดได้เลยภายใน หนึ่งจุดห้า ถึง สี่ นาทีค่ะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยสินค้าของเราเนี่ยยังมีความหลากหลาย ตอบโจทย์คนไทยได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ สินค้าของเรานะคะ เก็บได้นานหนึ่งปีในช่องแข็งโดยปราศจากสารกันเสีย เรียกได้ว่าทำให้เราบริหารสต็อกง่ายๆมากๆเลยค่ะ และชิกกี้ชิกนะคะ เรามีโมเดลธุรกิจที่ตอบโจทย์ลงทุนง่ายคืนทุนไวเพียงแค่ สี่ถึงหก เดือนนะคะ กำไรขั้นต้นอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โมเดลชิกกี้ชิกลงทุนแฟรนไชส์เริ่มต้นเพียง สี่หมื่นห้าพัน บาท เรามีให้เลือกกว่า แปด โมเดลธุรกิจค่ะ ชิกกี้ชิกเหมาะกับการลงทุนในพื้นที่ขนาดเล็กนะคะ เริ่มต้นเพียงแค่ สี่ ตารางเมตรขึ้นไปก็สามารถลงทุนได้แล้วค่ะ ลงทุนธุรกิจชิกกี้ชิกวันนี้นะคะ เรามีทีมงานผู้มีประสบการณ์พาขึ้นขายบนแอป Food Delivery ทุกแอปเลยค่ะ สาขาของเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลยค่ะ โดยทีมของชิกกี้ชิกเนี่ยจะทำการสมัครให้ค่ะ แล้วก็ดูแลจนกระทั่งสินค้าพร้อมขายอยู่บนแอปได้เลยทุกๆแอปค่ะ แฟรนไชส์ซีเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ รอรับออเดอร์อย่างเดียวค่ะ นอกจากนั้นเรายังมีระบบ พี โอ เอส ช่วยทำให้การบริหารจัดการสต็อกเป็นเรื่องที่ง่าย สามารถดูแลยอดขายเรียลไทม์ได้ด้วยค่ะ กว่าจะมาเป็นเมนูของร้านชิกกี้ชิกนะคะ เราใช้เนื้อไก่ที่ปลอดสารฮอร์โมนเลี้ยงในฟาร์มปิด ทุกชิ้นตั้งใจนะคะ เกิดจากการนำไก่ชิ้นใหญ่เข้ามาตัดเป็นชิ้นพอดีคำ ปรุงรสชาติให้เหมาะกับคนไทย ทุกสาขาของเราเนี่ยรสชาติเหมือนกันแน่นอนค่ะ เพราะสินค้าปรุงรสปรุงสุกแช่แข็งมาแล้วจากโรงงานค่ะ best seller ของเรานะคะ ก็คือไก่ป๊อปค่ะ เรียกได้ว่านึกถึงชิกกี้ชิกเนี่ยก็ต้องถึงไก่ป๊อปเลยค่ะ ของเรามี สาม รสชาตินะคะ spicy pop ป๊อปป๊อป แล้วก็ลาบป๊อปค่ะ
รู้จักชิกกี้ชิกครั้งแรกที่ไหนล่ะคะ ก็คือเคยลองซื้อชิมค่ะในสาขาของชิกกี้ชิกลองทานดูแล้ว คิดว่ามันอร่อยมากเลยค่ะ ติดใจในรสชาติของชิกกี้ชิกมากเลยค่ะ ค่ะเราเคยทำงานประจำมาค่ะ แต่ว่าคือเรามาดูแฟรนไชส์ของชิกกี้ชิกแล้วอะค่ะ เรามั่นใจในตัวแฟรนไชส์ของชิกกี้ชิกค่ะ ว่าจะดูแลผลประโยชน์ของเราให้ได้ แล้วก็กำไรเรื่องคืนทุนอย่างเงี้ยให้ได้หมดเลยค่ะ แล้วเราก็สามารถว่าเรายึดเป็นอาชีพหลักได้เลยอะค่ะ เริ่มต้นจากการหาข้อมูลค่ะ แล้วเราก็มาหาทำเลค่ะ ถ้าเราไม่มีทำเลทางชิกกี้ชิกก็จะแนะนำ partner มาให้ ผลตอบรับดีมากเลยนะคะ ลูกค้าให้การตอบรับได้ดีมาก วันหนึ่งขายได้ประมาณ สี่ถึงห้าพัน เลย ถ้า peak ๆสุดนะคะ ขายได้ประมาณ หกถึงแปดพัน เลยค่ะ ถึงแม้เราจะเป็นช่วงโควิดนะคะ เราก็มีแอป Delivery ค่ะ มีทั้ง Food Panda Grab Food แล้วก็ Line Man ค่ะ แล้วก็มี Robinhood ด้วยนะคะ ตอนนี้ช่วง peak ๆสุดก็จะเป็น Shopee ค่ะ ทางชิกกี้ชิกก็คือจะดูแลประสานงานให้เราค่ะ ลงรูปให้เราค่ะ แล้วก็คิดโปรโมชั่นต่างๆ ให้เรานะคะ และคือทางเราอ่ะก็แค่รอรับออเดอร์อย่างเดียวได้เลยค่ะ ถ้าเป็นธุรกิจเริ่มต้นใหม่นะคะ มันก็คิดเยอะอะค่ะ แล้วก็ลงทุนเยอะ แล้วก็คือเราต้องมีประสบการณ์ด้วยค่ะ ที่จะมาเริ่มธุรกิจใหม่ แต่ถ้าอย่างเป็นของแฟรนไชส์ชิกกี้ชิกนะคะ ก็คือเขาจะคิดพวกโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยมาให้ให้หมดเลยค่ะ จะดูแลเราทุกอย่างเลยค่ะ ก็ใครที่สนใจแฟรนไชส์ของชิกกี้ชิกนะคะ เข้ามาลองชิมกันได้นะคะ แล้วก็เข้ามาดูว่าแฟรนไชส์เป็นยังไง ดูแลเราเป็นยังไง โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับผู้ที่สนใจลงทุนแฟรนไชส์ชิกกี้ชิกนะคะ สามารถติดต่อศูนย์ให้คำปรึกษาแฟรนไชส์ชิกกี้ชิกได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เก้า ห้า หก สอง สี่ สอง นะคะ หรือ Line ค่ะ at sign ชิกกี้ชิก จุด ที เอช หรือสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง Facebook แล้วก็เว็บไซต์ของเราค่ะ